นี่ไง
เอามาก่อนเดี๋ยวถือให้
ถือหยัง
เอาบอกแป๊บนึง
กุญแจรถเหรอ เอาอีหยังเอามาก่อนเอามาก่อน มันบ่มีก็ยังถามว่าอยู่ไสอยู่ไสอยู่เนาะ เราจะพาเจ้าเสือนะครับไป นี่ จะพาเจ้าเสือนะครับไป หาน้อง BUABAN นะครับน้อง BUABAN ไปถ่าย MV ก็เป็นควานใหม่ พาช้างเดินหรือยัง
ยังครับ
ยังเลย ยังไม่ได้พาช้างเดินนะครับ แล้วตอนที่จะมาเนี่ยจับช้างเล็กหรือว่าช้างใหญ่
ทางเล็ก
ช้างเล็กตัวเท่าเนี่ย
ใหญ่กว่านี้
อ๋อไงก็นี่อยู่เฮ็ดนี่หยังแสดง
แสดง
เอา แสดงในสวนน่ะ
เป็น
ต้องนุดอ่ะ เอา บ่ธรรมดา แสดงเก็บบัตรเขาเก็บบัตรมั้ยวะถ่ายรูป
นี่ เล่นน้ำครับเล่นน้ำกับลูกค้า
อ๋อ เล่นน้ำกับพวกแขก ทุกวันนี้ก็คือปิด เขางด
ของงดเล่นก่อนครับเพราะว่าโรคโควิด
อ๋องดเล่นก่อนโรคโควิด ส่วนมากจะเป็นแขกจีน แขกจีนหลายอีป่าย <laughs> อีป่ายนี่คือสิเว้าดีนะ
เดี๋ยว
มานะครับเจ้าเสือ มาแล้ว
ไอ้เรื่องขันไปอยู่ก็ไปเรื่องแบบ บอกสั่งว่าท่านแมน
จะไปถ่าย MV นะครับเพลงบัวบานกลางใจครับจะไปกับน้องเสือสุดที่รัก น้องชายรักที่สุด น้องชายสุดที่รัก น้องชายรักที่สุด
เอาละ
ฮะ
ยังเหรอ
อะไรนะ
ยังเหรอ
แล้วคุณจะรับผมไปเหรอ คุณเอามอเตอร์ไซค์ดำขี่ไปตามหลังนะถ้างั้น ไม่อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์เรานี่ นี่คันนี้ เอาถ้างั้นผมเดินไปก่อนนะ คุณขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป เดี๋ยวรอ น้องชายนะครับมาก่อน เอาน้ำให้กินด้วย
เอาใส่
ไม่เดี๋ยวรอไปด้วยกันดีกว่าท่านผู้ชม ถ่าไปน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย รอไปด้วยกันนี่แหละ เย่เย่จะได้เห็น MV เต็มแล้ว ผลตอบรับดีมากหรือเปล่าเขาว่านะ โอ้ย ตีกล้องผมแล้วนะครับ จะไปถ่ายเพลงบัวบานกลางใจ จะไปถ่ายเพลงนาโนกลางใจ ไปเลยโอ้ยกล้ออีกครับโอ้โหพี่น้องไม่ธรรมดาครับ ยกล้ออีกนะท่านผู้ชม ถึงโอ้สะดือสะดือเนี่ยเวลาผมขับรถนะผมก็ชอบแกล้งกันอย่างนี้นะครับ
เออ
หนึ่งดูนะผมจะกอดอย่างนี้แล้วก็รัดครับ แต่วันนี้เรามีมือเดียวไง เออ ใช่ใช่100 ล้านวิวโอ้ ฮอด100 ล้านวิวบ่ดอก มาไปถ่าย MV ทักได้ โอ้ ร้านนั้นขายผลไม้อยู่ ร้านน้องดาว โอ้โหขี่ค่อยมันจะเพิ่งขี่ไปถึงไปมันไม่มีเดท คุณต้องขี่ค่อยสิเออ ต้องขี่ค่อยนะครับขี่ไวไม่ได้ครับเน็ตบอมี่ได้พี่น้องแถวนี้
เน็ต AIA อยู่ใช่เหรอ
ฮะ
AIA
เน็ต AIS
เออ
ก็ใช่อยู่แต่ว่าถ้าไลฟ์ถ้าไปตรงนี้ก็ไม่ชัดนะ แต่คนขี่ไปตรงนี้ นี่นี่นี่อยู่นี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 ่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้ครับ ทำไมวันนี้ช้างวัดเยอะเหลือเกิน
เพื่อไปช้างตกงานเหรอ หรือว่าเขาสลายโตกันแล้ว
มีสีดอด้วย นี่ไงเต็มเลย ช้างสีดอช้างอะไรเนี่ย เออมีช้างตกงานเลย มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่นางเอก MV เรา เออนางเอก MV นะครับเป็นน้องนักศึกษานะครับ สวยนะครับขาวจั๊วเลยพี่น้อง เป็นผู้สาวลาวบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นผู้สาวมาจาก
การครับตัว
พรุ่งนี้ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ครับ พรุ่งนี้ขายก๋วยเตี๋ยว ชื่นใจ ร้อนไหม คนแฝดหมวกแฝด ไอ้นี่มีใครสนใจถ่าย MV กับไอ้นั่นไหมนี่เอาไอ้นี่ก็มาโอ้โห มาได้ไงวะเนี่ย ไอ้นี่ก็มาเอาอะไรทำไมเขามาดักถ่ายรูปเราเนี่ย ทำไมเขามาแอบถ่ายเราเนี่ย เออนี่เราเป็นคนดังถึงขั้นต้องแอบถ่ายเลยเยอะ
ไม่
อ๋อนี่แสดงตรงนี้ พระเอกก็คือเจ้าเสือนะครับให้เจ้าเสือเป็นพระเอก
ไม่ใช่ไอ้เจียว
ฮะ
เจียว
<laughs> เออ เอาเบรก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  โอ้อย่าแห้งหลายคู่บาขี่คอยแน่
ต้องเก็บอาจารย์ออกนะถ้าอาจารย์ดังมันอาจารย์จะดังเกินไปต้องเก็บอาจารย์คือไม่ต้องเก็บตัดออกไปเลย เราไลฟ์สดหรือเปล่า แต่ก็พยายามเลี่ยงไม่ให้เจอ ทีนี้ใครจะเป็นคน นั่นล่ะเป็นใครจะเป็น
เป็นพระเอก
พระเอกอ่ะเป็นพระเอก
เดี๋ยวผมเป็นเองก็ได้ครับผม
โอเค
ครับ
ก็
เพิ่งมาจ้า
คือตรงนี้เลยนะ
เสือเสือ เสือ เราต้องเป็นพระเอกนะครับ
ใครเป็นพระเอกอ่ะ
เพราะว่า
ไหลไปเลยก็คือน้อง
ช้าง ต้องให้เจ้าเจียวจับช้างนะ
พอน้องมาปุ๊บบอกว่าน้องได้รับทำรายงานได้รับรายงานจากมหาลัยให้มาทำเกี่ยวกับเรื่องพลายบัวบานอยากจะทราบประวัติ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ให้พี่เน้นเล่าประวัติให้ฟังหน่อยเราก็เล่าไป
ครับผม
เล่าประมาณสัก2 นาที3 นาทีเล่าจบปุ๊บแล้วก็ให้สรุปว่า บัวบานเนี่ยก็เหมือนกับนั่งอยู่ในกลางใจของ FC ทุกคน แล้วน้องก็โอ้บัวบานนั่งอยู่ในกลางใจจากนั้นตัดเข้าเพลงเลยนี่คือ
อ๋อ
พอเพลงจบปุ๊บน้องมาอีกแล้วนี่10คือระยะเวลาประมาณสัก1 เดือนผ่านไปแล้วแหละน้องมาอีก ทีนี้น้องมาก็บอกว่ารายงานที่ทำเป็นรายงานดีเด่นของ ที่อาจารย์ให้ทำนะทีนี้น้องก็จะบอกว่าบัวบานเนี่ยนั่งอยู่กลางใจ
ครับ
FC แล้วนะเมื่อไหร่พี่จะนั่งอยู่กลางใจน้องประมาณนั้นจากนั้นทั้งสองก็รักกันจบ
อ๋อ ครับผม
พอรักบอกว่านั่งอยู่กลางใจน้องแล้วจบไปเลยตัดจบแล้วก็ ถือว่า คือเพลงจบตรงนี้ไป
ไอ้
ก็จะเป็น
ฮะ
รักกันไหม
<chuckles>
ก็คือในเรื่องเป็นอย่างนั้นทีนี้
อ๋อในเรื่องเป็นอย่างนั้น
อีกเพลงหนึ่งก็คือจากนั้นมาไม่นานน้อง
ซ้อมแล้วครับ
ก็มาหาอีกอันนี้เป็นเพลงขอใจน้องคืนนะ
ซ้อมแล้วครับ
อ๋อขอใจน้องคืน
เพลงนี้คือลักษณะว่า
อ๋ออีกเพลงหนึ่งยังไม่ได้
เพลงขอใจน้องคืนอยากจะเอาแค่เพียงว่า เหมือนกับว่าพอรักแล้วเอาปรากฏว่าเราก็มีคนใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วน้องก็จะพูดอย่างเดียวนะเดี๋ยวคิดทำออกคิดทำไปเลยนะแล้วทำไมต้องไป ว่าอะไรจะรักเดียวใจเดียวทำไมพี่ต้องหลายใจด้วยอะไรประมาณนี้
อ๋อคือรักแล้วรักรักแล้วก็ทิ้งเลย
แล้วก็
<chuckles> ถ้าได้เห็นยังอยู่ถิ่มเขาแล้ว
แล้วทีนี้ไอ้ควานจะว่ายังไง
ไหนครับได้ครับผมได้ครับได้ครับผม
ควานจะแก้ตัวยังไง แก้ตัวได้นะเราไหลไม่ได้นะไหล
ครับผมได้ครับ
แล้วก็ให้เดินให้เราเดินหนีคู่กับโยมนี่หันเป็นหันหลังไปเลยแล้วก็หัน
ไอ้เป็นบ่
โอเคครับผมได้ครับผมได้ครับ
จากข้างหลังไป แล้วก็ยืน นั้นปุ๊บแล้วก็ดันหลังไปแล้วก็จบอันนี้คือเพลงที่2จบ เพลงที่2จบนะแล้วเพลง
ครับผม
ไม่แค่นี้แหละที่เล่นนะเพลงอื่นไม่มีเพลงอื่นมีแต่ลิปซิงแค่นั้นแหละ
ได้ครับผม ครับผมครับ
โอเค
โอเคครับ FC ครับติดตามรับชมได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราขออนุญาตดำเนินการนะครับถ่ายทำ MV นะฮะถ่ายทำ MV เพลงน้องบัวบานกลางใจนะครับ
อันนี้ ก็ฉากนะเพราะว่าเราจะ
พระเอก
เป็นมือที่3
เจ้าเสือนะครับจะเป็นพระเอก นะฮะเป็นพระเอก ก็คือ
ผม
น้องจะมาทำ รายงานแล้วก็รักกันเสร็จแล้วเจ้าเสือก็จะทิ้งน้องไปเยอะ
เฮ้ย
รักชุรัก
โหดร้าย
รัก รักแป๊บเดียวทิ้งเลย
ไอ้
ตามสโลแกนครับ <chuckles> โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานช่อง
เอา ช้างอยู่ข้างหลังด้วยช้าง
Elephant Thailand ด้วยนะครับ
อยู่หลังช้างอยู่หลัง
1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเด้อ สวัสดีจ้า